สวัสดีด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Call of Duty Black Ops ภาคสองภาคหนึ่งนะครับ ภาคสองว่างั้น <coughs> มั่วแล้วกูนะครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่ใน
My men will dispose of the bodies.
ข้าศึก มั่วๆเฮ้ยขวดเหล้าทำไมหนาจังวะ
Bowman, Carlos, lay down covering fire.
ฮะ
We fight our way through the streets. Mason, on me. Let's go.
อะไร แป๊บนึงดิ เล่นเกมอยู่ แคสอยู่ โอ้ยอย่าเพิ่งมั่ว ขออภัยกับความกระตุกด้วยอีกทีนะครับผมระเบิดกลายเป็นโกโก้ครัน
Bowman, take the right.
นี่ครับ ตอนนี้ก็จะใช้แอปนี้เป็นโกโก้ครันอีกที อีกที เยี่ยม สั่งพิซซ่า ขออภัยกับความกระตุกด้วยนะครับ พิซซ่าที่หนึ่งที่ นั่นไง เอ๊ะอุ้ยเฉียดฉิว เกือบไปแล้ว พิซซ่ากูมา เค เอฟ ซี กูอยู่ไหน คลิปที่แล้วก็เป็นอันนี้นะครับ แต่ว่ามันไม่มีเสียงเพลงนะครับ เอ้ยไม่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 มีเสียงพูดผมนะครับ เพราะว่าเป็น low content เป็นการ test เฉยๆนะครับ ผมทำ test test นะครับ แต่เนี้ยคลิปจริงนะครับทำใหม่ โอ้ชิบหาย วิ่ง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 ขึ้นรถครับ
Hit it, go!
ถอยหลังก็ไทย เออ นี่ ไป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 โอ้โห ติดบูทไหมเนี่ย อ่ะอ่ะนี่ นี่พูดมากปากเหม็น โอ้เดี๋ยวต่อยขี้ดังร่วงเลยบังอาจ โอ้ชิบหาย ซิงชนแม่งชนแม่งระเบิดโกโก้คานก็ต้องขอลากันเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ